ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครูไก entertain นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวการใส่เสื้อผ้า การเอาเสื้อผ้าใส่ไม้แขวนนะคะ เพื่อที่จะไปขายที่ตลาดนัดคลองถมในช่วงบ่ายนะคะ เสื้อผ้านะคะมาจากประเทศจีนนะคะ เป็นเสื้อผ้านำเข้านะคะ มีแต่ชุดที่น่ารักน่ารักเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาไม้แขวนใส่เสื้อผ้ากันนะคะ อ่า มาดูใกล้ๆเลยนะคะ เสื้อผ้าจะเป็นเสื้อผ้าที่เนื้อดีมากนะคะ นำเข้ามาจากจีนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสำลีนะคะ บุกำมะหยี่นะคะ นุ่มๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ไว้ใส่สำหรับหน้าหนาวที่จะถึงนี้แล้วนะคะ บ้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นโกดังนะคะ เก็บเสื้อผ้านะคะ ยังไม่มีตู้ใส่นะคะ ก็จะไปหาซื้อตู้มาใส่นะคะ ให้เป็นระเบียบนะคะ
เอามาดูใกล้ๆ
อันนี้ก็จะเป็นลายน้องแมวนะคะ
อันนี้เนี่ย
น่ารักไหมคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อผ้านะคะ
เดี๋ยวทำไมเนี่ย
อ่า เป็นเนื้อผ้านุ่มมากนะคะ
ใกล้เสร็จแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเดี่ยวนะคะ ลายลุงนะคะ เป็นลายที่กำลังฮิตกันนะคะ
มาดูใกล้ๆ
อ่า ดูใกล้ๆเลยนะคะ มีฮูดด้วยนะคะ อ่า สวยมากนะคะ รับรองว่าผ้าดีมากนะคะ ร้านเสื้อผ้าเด็กของครูไก่ entertain นะคะ
มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องป้องปายทั้งหลายนะครับเมื่อนี้เด้อสิลงคลองถมตลาดนัดคลองถม
ตลาดนัดคลองถมนะคะ
ท่าอุเทนนะครับ
อยู่อำเภอท่าอุเทนนะคะ วันนี้นะคะ อยู่จังหวัดนครพนมนะคะ
นครพนม อาวิสัย
อันนี้ก็จะเป็นลายไดโนเสาร์สีเหลืองนะคะ ยังไม่ได้ใส่ไม้แขวนนะคะ ก็จะรกๆนิดนึงนะคะ ตอนบ่ายนะคะ ก็จะเริ่มนะคะ ไปจับจองที่เพื่อที่จะลงคลองถมนะคะ
ร้านจี
ไม่ได้ขายในเพจนะคะ
เอส นะคะ
เพราะว่าไม่ค่อยสะดวกค่ะ เพราะว่าบางทีนะคะ
อัน
ลงไปในคลองถมนะคะก็
อีกลายหนึ่งนะคะ
ลงไปในคลองถมนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ครบไซส์แล้วนะคะ พอจะไปโพสต์ในเพจก็คือ จะไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะคะ
เอามาดูอันนี้อีกลายหนึ่งนะ
อันนี้ก็จะเป็นลายของน้องผู้ชายนะคะ ลายรถนะคะ รถสีฟ้านะคะ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์เก้าสิบนะคะ ใหญ่สุดนะคะ ไปจนถึงไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบก็มีนะคะ ก็จะเป็นร้านชุดเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ มีทั้งเสื้อเดี่ยวนะคะ เป็นชุดกันหนาวนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นชุดกันหนาวนะคะ แล้วก็มีกางเกงขายาวนะคะ มีเลกกิ้งนะคะสำหรับเด็กนะคะ เป็นชุดนำเข้านะคะ ถ้าใครมาเล่นนะคะ มาเที่ยวแถวนครพนมก็สามารถมาแวะนะคะ ที่ร้านเสื้อผ้าเด็กครูไก entertain ได้เลยนะคะ
เอาเบอร์โทรหน่อย เผื่อสนใจ
สามารถติดต่อไปไปที่ช่องทางเพจได้นะคะ
เพจครูไก entertain
ติดต่อเพจครูไก entertain โดยตรงก็ได้ค่ะ เสื้อผ้าก็จะมีแบบน่ารักเหมือนที่เราเห็นในเพจเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายรุ้งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลายน้องผู้หญิงผู้ชายสลับกัน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคอเต่านะคะ อ่า ผ้าเนื้อนุ่มนะคะ ใส่กับเลกกิ้งนะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
โอเค
ข้างในนะคะ เนื้อข้างใน สำหรับวันนี้ก็จะขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไปไปดูไปต่อการตั้งร้าน เดี๋ยวจะไปถ่ายทำที่ร้านต่อ
รบกวนนะคะ เอฟ ซี นะคะ ติดตามทางช่องครูไก่ entertain ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะรีวิวการตั้งร้านนะคะ ให้แฟนคลับได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับคุณยายนะครับ คุณยายชื่นได้มาใส่เสื้อผ้าช่วยนะครับ อันนี้แม่ค้านะครับกำลังเขียนราคานะครับกำลังเตรียมนะครับที่จะเอาไปลงของถมตลาดของถมในวันนี้นะครับ
นี่คือสายผู้ช่วย
นี่คือผู้ช่วย
ช่วยตัวเล็กๆ นี่นี่เนยโยมาทำอะไรเนี่ย
ถูกๆนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มเกินราคานะครับ เลือกซื้อเลือกหาเลยนะครับ จับเอามือลูกจูงเอามือหลานประสานเอามือแฟนควงแขนแล้วเดินแอนมาร้านครูไก่นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ ชุดกันหนาวน้องๆหนูๆนะครับอย่างหนานะครับ เป็นชุด pre-order นำเข้านะครับจากต่างประเทศนะครับ งานเย็บอย่างดีด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นลายสีเหลืองไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์สองสีสีเหลืองกับสีฟ้านะครับ สวยมากนะครับผ้านุ่มนะครับ ข้างในรู้สึกว่าจะเป็น ผ้านาโนด้วยนะครับ <laughs> ผ้าสำลีนะครับดูดูใหม่ดูผ้าสำลีนะครับข้างใน นะครับยางหนานะครับอุ่นมากนะครับใส่แล้วนะครับ ไม่ว่าอุณหภูมิลดต่ำแค่ไหนนะครับสิบองศา สิบเอ็ดองศานะครับเอาอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่เล่นใส่นอนนะครับช่วงเช้านะครับทำกิจกรรมต่างๆของน้องๆหนูๆนะครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับที่กำลังมองหานะครับชุดกันหนาวขอเรียนเชิญนะครับ ที่ร้านนะครับครูไก่กับร้านหมอเปียนะครับ วันนี้นะครับก็จะลงอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมอำเภอท่าอุเทนนะครับพิกัดหน้าปั๊มปตทนะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับอยู่ที่ตลาดนัด โพธิ์สวรรค์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับขออภัยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเอาเสื้อผ้านะคะ เตรียมไว้ใส่รถไว้นะคะ เยอะมากนะคะ ใส่ทั้งหมด ห้าถุงหกถุงเลยนะคะ ดูสภาพรถนะคะว่าทำงานหนักแค่ไหนนะคะ <laughs> น่าสงสารรถมากนะคะ เพราะว่าทีแรกไม่ได้ตั้งใจจะว่ามาขายเสื้อผ้านะคะ เป็นรถที่ขับไปใช้ในการทำงานนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ สงสารรถอยู่นะคะ หน้าหนาวก็ต้องแบบว่า ตุนของเยอะนิดนึงนะคะ หมดแล้วนะคะ ค่ะ พอดีเต็มคันรถหนึ่งเลยนะคะ เย็นวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆเลยนะคะ
นะครับร้านครูไก entertain นะครับตอนนี้แม่ค้ากำลังจัดร้านนะครับอย่างสวยงามนะครับให้ดูนะครับข้างในนะครับชุดนำเข้า สวยๆเลยนะครับ หลากหลายนะครับมีหลากหลาย อ่ามาดูได้นะครับมาดูได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มีแต่ตัวสวยๆนะครับ เอามาดูได้เลยนะครับตอนนี้ลงที่ตลาดนัดคลองถม ท่าอุเทนนะครับอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้กำลังจัดนะครับเดี๋ยวถ้ามีคนมาเข้าร้านก็จะ อัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ แม่ค้าคนสวยนะครับหันหน้ามาหน่อยโอ้ย สวยจังเลยนะครับ ตอนนี้นะครับลูกค้านะครับก็กำลังเข้ามาชมร้านนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ตลาดนัดคลองถมท่าอุเทนนะครับ ลูกค้านะครับก็ได้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับโดยเฉพาะร้านเด็กนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ต้องให้กำลังใจนะครับในสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้กำลังสู้นะครับกับวิกฤต ตอนนี้น้องๆหนูๆนะครับก็มาดูชุดกันหนาวนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนนะครับทุกท่านนะครับ ฝั่งนี้นะครับน้องๆหนูๆก็ได้มาเลือกดูนะครับชุดกันหนาวแล้วนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศตลาดนัดคลองถมอำเภอท่าอุเทนนะครับ อ่าเข้ามาแวะดูก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตลาดนัดคลองถมอำเภอท่าอุเทนนะครับ อันนี้จะเป็นร้านเด็กครูไก entertain นะครับ ได้แล้ว